อายุน้อยร้อยล้าน The Special ช่วงนี้ขอพาไปพบกับโอกาสของคนไทย ที่จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในอุตสาหกรรม Health and Wellness ได้ร่วมเป็น partner ทางธุรกิจ ขายสินค้าเพื่อสุขภาพ และความงาม พร้อมสามารถเปิดคลินิกออนไลน์เป็นของตัวเอง จะน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
พี่หมวยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้อง
บอกเพื่อนๆเอาไว้บอกคุณผู้ชมเอาไว้ว่านี่คือโอกาสที่พวกเราสามารถจะก้าวเข้าสู่ธุรกิจ wellness สามารถเป็นเจ้าของคลินิก สามารถเอายาของ panacee มาขายได้ ไม่ทราบว่า wellness คืออะไร panacee เริ่มโปรเจกต์อะไรครับพี่
panacee เนี่ยจริงๆก็มีประสบการณ์ด้าน anti aging wellness มา
ครับ
อย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ในปี หกหก เนี่ยเรามีโครงการที่จะหา partner
ครับ
เพื่อจะขยายงานเชื่อมต่อการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ มองว่าในปี หกหก นี้เศรษฐกิจของโลกเนี่ยกำลังเดินมาด้าน wellness
หลายคนรู้ว่านี่คือธุรกิจที่มันกำลังเติบโต เป็นธุรกิจที่ทั้งโลกนะฮะเป็น megatrend และทุกทั้งโลกให้ความสนใจ รู้แต่ว่ามันใหญ่แต่มันใหญ่ขนาดไหนครับพี่หมวย
ธุรกิจนี้ถ้าเป็นตัวเลขของของทั้งโลกก็ สี่แสนหกหมื่น กว่าล้าน ยู เอส
ครับ
และเขา target ว่าอีก แปด ปีจะไป หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน
ครับ
ซึ่งเทรนด์ตัวนี้มาเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากเพื่อนๆทุกคนอยากเข้ามาธุรกิจ wellness
ครับ
ก็เลยเข้ามาปรึกษากันกับทางเรา
ครับ
ที่เราทำอยู่แล้วทั้งที่โรงพยาบาลที่จีนเยอรมัน แล้วก็โรงพยาบาลที่นี่ แล้วเราก็มี wellness ที่เขาใหญ่
ครับ
ที่ไมโอโซน ก็เลยเกิดโมเดล เอ้ย เราสามารถจะเชื่อมต่อธุรกิจนี้กระจายให้เพื่อนๆทุกคนมีรายได้จากทำธุรกิจนี้ จะทำยังไงให้เขาปลอดภัยได้รายได้ที่มั่นคงแล้ว เพราะจากประสบการณ์ที่เราทำมาเนี่ยปัญหาหลายอย่างที่เราเจอมาเนี่ยไม่ใช่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เจอไม่เจอปัญหานะคุณก้อง
ครับ การที่ว่าหาธุรกิจหรือหาแบบว่า partner เนี่ยคล้ายๆกับผมมาเป็นแฟรนไชส์ไหมคล้ายๆมาแบบว่าสอนให้เราเข้าสู่ธุรกิจมีสินค้าให้เรามีแนวทางมีไบเบิลในการทำงานให้เรา
คล้ายกัน ใช่ค่ะก็คือจะเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยก็เหมือนคล้ายแฟรนไชส์
ครับ
Business Partner เนี่ยเราจะดูให้ตั้งแต่ตลาดรายได้ หมอ ยา การบริการทั้งหมดอะค่ะ เพราะถ้าใช้คำว่าชื่อของทาง panacee ไปแล้ว เราก็ต้องดูตัวอื่น cover ด้วย ไม่งั้นก็จะเสีย branding
ครับเอางี้เลยแล้วกันนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนให้ทุกคนนะฮะที่อยากจะเข้าสู่ธุรกิจ wellness นะครับก่อนอื่นที่พูดกันว่า wellness wellness เนี่ยมันคืออะไรครับมันขายอะไรเหมือนขายยาขายก๋วยเตี๋ยวขายเสริมอาหารขายครีมมันคืออะไรครับธุรกิจ wellness เนี่ยครับ
คือจริงๆธุรกิจ wellness เนี่ยในเราที่จะไป plug in จริงๆแล้ว panacee มากกว่า wellness นะคะคุณก้องคอนเซปต์ panacee คือสุขภาพดีตลอดอายุขัย PANACEE MED ก็คือแพทย์ทางไกลสุขภาพดีตลอดอายุขัยแค่ปลายนิ้ว
สุขภาพดีตลอดอายุขัยแค่ปลายนิ้วมันคืออะไรครับ
แค่ปลายนิ้ว ก็คือการขยายทีม telemed เรา
ครับ
แล้วก็สามารถ มันมากกว่า wellness คือการรักษาโรคได้ด้วย
หมายความว่าเราจะขายสินค้าของ panacee และเราจะเหมือนมีคลินิกเหรอครับ มันเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ
จะมีคลินิกก็ต้องมีหมอสิครับ
ใช่ค่ะก็คือการที่จะมีคลินิกมีหมอน่ะทุกคนก็จะมีคอร์ส
ครับ
มีหลายๆอย่างแต่ตลาดคุณยังไม่ได้มีพอ
ครับ
เราเลยเกิดเหตุการณ์ว่าเอ้ยถ้าเปิดคลินิกใหญ่เลยเหมือนที่คุณก้องมานี่ก็ต้องใช้เงินร้อยกว่าล้าน
ครับ อย่างนี้ใช้กี่บาทนะ
ร้อยประมาณร้อยห้าสิบกว่าล้านค่ะ
ร้อยห้าสิบล้านบาท
อย่างโรงพยาบาลก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้าน
ครับ
อย่างที่จีนก็มีประมาณเกือบพันล้าน
ครับ
เยอรมันอีก
ครับ
ค่ะถ้าจะเข้าธุรกิจนี้จะต้องใช้เงินเยอะมากก็ถ้าจะทำคลินิกก็อาจจะเป็นคลินิกไม่ใหญ่มากก็อาจจะ สิบยี่สิบ ล้านนั่นคือการเริ่มต้นตอนแรก
ครับ ครับ
ที่จะต้องทำธุรกิจ
ธุรกิจเนี้ยลูกค้ามันน่าสนใจแบบไหนครับ ใครที่จะเข้ามาใช้บริการเราครับพี่
คนทั่วไปรอบข้างเราก็เป็นเฟสที่หนึ่งละ
ครับ
นักท่องเที่ยวที่เราจะรอรับอีกเป็นสามสิบล้านคน
ครับ
เป้าหมายประเทศไทยตอนนี้ทุกคนส่งเสริมในเรื่องที่จะนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมพี่ก้องเพราะโควิดมาทำให้คนรู้แล้วว่าเอ้ยฉันไม่ฉันป่วยแต่ฉันสู้โควิดได้ฉันมีภูมิคุ้มกันคนรู้จักการทานวิตามิน
ครับ
การใช้ supplement มากขึ้น
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนนะเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วตอนที่ไปรักษาพ่อที่เยอรมันเนี่ยแล้วมาใช้บริการ panacee ที่นี่อะค่ะทุกคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่เขาหาหมอทุกเดือนเลยทุกสามเดือนหกเดือนนั่นคือเมื่ออดีตแต่เดี๋ยวนี้คนเข้าใจแล้วว่าไม่ป่วยได้ละ
ครับ
จะทำยังไงทานวิตามินแล้วก็มีโฆษณาอาหารเสริมอื่นๆเข้ามา
ครับ
แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะกินไม่ได้ตรงกับตัวเอง
ครับ
panacee เนี่ยมาจากเยอรมนีสิ่งที่เขามีคือเขารักษาจากต้นเหตุประสบการณ์ของเขาคือรักษาโรคที่บอกต้องกินยาตลอดชีวิต
ครับ
ความดันเบาหวานภูมิแพ้ส่วนอื่นที่คนต้องทานยา
ครับ
และประสบการณ์ที่ panacee มีเนี่ยคือการใช้ วิตามินในการรักษาจากต้นเหตุ
ครับ
ประสบการณ์สิ่งนี้มันเป็นเทรนด์พี่ก้องเป็นเทรนด์ที่คนรู้ละและอยากมาใช้บริการ
ครับ ครับ เผื่อเพื่อนๆคุณผู้ชมถามว่าลูกค้าแบบนี้มีเยอะไหม คนที่ห่วงใยสุขภาพ พร้อมที่จะจ่าย ไม่ได้อยากมีอายุแบบว่าที่ไม่ยาวนานเยอะขนาดไหนครับ
เยอะมาก เยอะมากพี่ก้องเพราะว่าคนทุกคนตอนนี้อะค่ะขนาดพี่ก้องเราพ่อแม่ข้างๆก็จะไม่อยากทานยาละ
ครับ
มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านความคิดแล้วว่าเอ้ยฉันไม่ต้องไปรอป่วยไม่ต้องบอกว่ารอป่วยได้แล้วนี่คือกลุ่มมันมันใหญ่มาก
ครับ
คือในร้อยเปอร์เซ็นต์คนป่วยประมาณสิบคนไม่ป่วยเนี่ย แล้วก็ดูแล้วตัวเองไม่เหมือนเดิมอยาก maintain เนี่ยประมาณเจ็ดสิบห้า
ครับ
คนแข็งแรงอาจจะสิบกว่า
ครับ
จริงๆการเหนื่อยง่ายการเป็นโรคส่วนอื่นเนี่ยแม้กระทั่งภูมิแพ้นอนไม่หลับเบาหวานความดันโรคพวกนี้โรคความเสื่อม แล้วตอนนี้เป็นยุค aging ฮอร์โมนเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นปัญหาของคนเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าพอคนอายุมากแล้วฮอร์โมนมีปัญหา อารมณ์ร่างกายไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างคือมันเป็นเพราะระบบ
ครับ
และทุกคนก็เข้าใจแล้วว่า เอ้ย มันสามารถเสริมเติมแต่งได้ โดยใช้แบบธรรมชาติ อันนี้คือจุดแข็งของ panacee
และจริงหรือไม่ครับว่าลูกค้ากลุ่มนี้ลูกค้า wellness ลูกค้าที่อยากดูแลสุขภาพแบบนี้ครับกำลังซื้อสูง per bill เยอะ แล้วก็ซื้อต่อเนื่องอันนี้จริงไหมพี่หมวย
อันนี้ทุกคนซื้อต่อเนื่องอยู่แล้ว เพราะว่าคนที่ทานแล้วใช้แล้วและเห็นผล
ครับ
เอ้ยก็ไม่มีเงินแล้วอ่ะ ถ้าซื้อชีวิตได้ซื้อสุขภาพได้ <laughs> ฉันก็อยากซื้ออ่ะ
ครับ
เพราะสิ่งที่เราบอกเลยว่าทุกคนอาจจะวิ่งหาทำงาน แต่บางครั้งทุกคนก็ต้องเอามาเติมเหมือนสมมุติว่าเราอยากเที่ยวอยากปาร์ตี้อยากทำงานอยากใช้ร่างกาย แต่เราจะไม่ดูแลมันเลยเหรอ
ครับ
ทุกคนก็อยาก balance ตอนนี้ทุกคนเข้าใจตรงนี้แล้วนี่คือตลาดเรา
ครับ
แล้วทุกคนรู้แล้วว่าตลาด แต่ทุกคนจะเข้าธุรกิจนี้ได้ยังไงพี่ก้อง เพราะมันต้องใช้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ แล้วก็การเงินที่ต้องใช้จำนวนเยอะ อันนี้คือจุดที่พี่มองว่าประเทศไทยนะเอ้ยในเมื่อพี่ผ่านโควิดมาแล้ว พี่อยากทำอะไรบ้างสักอย่างหนึ่งในช่วงชีวิต
ครับ
พี่ก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาอยากทำให้ประเทศไทยแล้วกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่ม partner เราได้เงินจากการท่องเที่ยวแบบ wellness เชิงสุขภาพ
ครับโปรเจกต์นี้ของพี่หมวยของ panacee มีชื่อว่า
PANACEE MED ค่ะ
PANACEE MED
แพทย์ทางไกลแค่ปลายนิ้ว ใช้ telemed แพทย์ทางไกลนี้เราให้เป็นประโยชน์มากขึ้น
ครับ
แต่ของเราจะต่างกับโรงพยาบาลอื่นนะคะ เราไม่ใช่คู่แข่ง ของโรงพยาบาลอาจจะ consult ผู้ป่วย แต่เรา consult คนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่ต้องการมา wellness ที่ planning ในการที่จะมาดูแลสุขภาพ
การหาหมอจากโรงพยาบาลการหาหมอที่เป็นหมอจริงๆจากการใช้โทรศัพท์จากการใช้ออนไลน์อย่างนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ ด้วยออนไลน์มันมาถึงตอนนี้จริง ๆ แล้วของเราโฟกัสไปในกลุ่มที่ไม่อยากป่วย แต่คนป่วยแล้วก็สามารถดูแลได้ ยาทุกตัวทุกประเภทเลย ก็มีในโรงพยาบาลก็จะมีที่ในสาขาของ partner เราทั้งหมดค่ะ
มาร่วมโปรเจกต์ panacee MED กับพี่หมวยแล้วก็คือหมายความว่าเราจะมีหมอแล้วหมอจะมาประจำกับเราโดยผ่านโทรศัพท์ทางไกล
ใช่ค่ะ
เราสามารถ consult เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพได้กี่เรื่องครับ
อย่างกลุ่มจิตเวชก็ได้ กลุ่มทั้งหมดนะคะ
จิตเวชได้
จิตเวชได้ฮอร์โมนได้ คนที่ไม่อยากไปเปิดเผยที่อื่น บางทีก็อยากคุยกับหมอจากที่บ้านอะไรเงี้ย
ครับ
ป่วยทุกอย่างค่ะ ปวดหัวเป็นไข้ หรือต้องการฟื้นฟู planning สมมุติคุณจะมาจากต่างประเทศ
ครับ
คุณก็สามารถ planning ได้ว่าคุณจะมาพักโรงแรมพี่ก้อง
ครับ
สามารถทำแพ็กเกจแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนระบบให้ด้วย แล้วก็ทำ planning จากต่างประเทศ แล้วก็มารักษาที่พี่ก้องได้
ครับ
มีการตลาดที่สำคัญ
มีการตลาดการตลาดเป็นไงครับ
การตลาดก็คือเราสามารถเชื่อมโยงแพ็กเกจของการท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นบนระบบแพลตฟอร์ม แล้วให้ agent ทั่วโลกช่วยขายได้
อยากจะเข้าสู่ธุรกิจ wellness กับพี่หมวยเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นไซส์ S ก็จะประมาณ สามแสน
เริ่มต้นไซส์ S สามแสน บาทได้อะไรบ้างครับ
ได้ product ได้หมอ ได้การตลาด
ครับ
องค์ความรู้ จริงๆแล้วอ่ะทั้งหมดเนี่ยไม่ว่า สามแสน ห้าแสน หรือไซส์ L หนึ่งล้านเนี่ยได้คล้ายกันอยู่ที่สต็อกของสินค้ากับ margin ผลตอบแทน
ครับ ไซส์ S เริ่มต้น สามแสน บาท ไซส์ต่อไปครับ
ห้าแสน ประมาณ ไซส์ M ประมาณ ห้าแสน กว่าบาท
ไซส์ M ห้าแสน กว่าบาท ต่างกันไงครับพี่หมวย S กับ
ต่างกันก็คือในสต็อกของสินค้ากับ margin
อยากจะไป L อยากลงเยอะๆ ใหญ่ๆอะพี่ได้ไหม
สูงสุดได้แค่ล้านเดียว L ก็แค่หนึ่งล้านบาท
ล้าน ล้านเดียวเองเหรอ
ใช่
ตังค์มีเยอะอะขอลงเยอะกว่านี้ได้ไหม
เอาไซส์ L ก็เต็มที่แล้วค่ะ
ค่อยๆลง
ค่อยๆลง ค่อยๆเติบโตไปด้วยกัน
อันนี้ช่วงเริ่มต้นอยากให้ทุกคนไม่พบกับความเสี่ยงครับ งั้นบอกหน่อยนะครับว่าลงทุนแบบเนี้ยคืนทุนภายในเวลากี่เดือนครับ
คือในแต่ละที่นี่ต่างกัน เราไม่อยากเคลม overclaim
ครับ
บางคนก็ลงทุนแล้วก็คืนเร็วมาก
ครับ
แต่ช้าสุดหนึ่งปี
Net Profit ครับ
ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ up
แต่ละสาขาเนี่ยคิดว่าถ้ามันเดินเครื่องแล้วเนี่ย revenue มันจะประมาณเท่าไหร่ครับ
คือแต่ละสาขาจะเติบโตตามยอดของลูกค้า แต่ว่าที่สำคัญคุณก้องคือลูกค้าเนี่ยมันพอจากที่
ครับ
consult แล้วกลับไปบ้านแล้วก็ยังเป็นลูกค้าคุณก้องอยู่ ก็คือจะเติบโตเป็น passive income
ขอไปดูหน้าตาหน่อยได้ไหมว่าเอาไซส์ไหนดีก่อนดี ผมเริ่มต้นที่ไซส์ไหนดีครับพี่
ไซส์ S ก่อนกันแล้วกัน
ขอไปดูหน้าตาไซส์ S แล้วกันนะครับเอาแค่ระบบในคอมพิวเตอร์ออนไลน์ที่ใช้เนี่ยลงทุนผมว่าก็น่าจะหลายล้านแล้วนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ทั้งระบบทั้งหมอทั้งการตลาดก็หลายล้านละ แต่สิ่งนี้เรามาเชื่อมต่อกันโดยเป็น partner
ครับ
ก็เราในการอบรมหรือทั้งหมดเนี่ยเราเหมือนใช้ทีมใหญ่ support เลย
ครับไปไปดูกันเริ่มต้น สามแสน พวกเราหลับตานึกภาพนะฮะเผื่อพวกเราเป็นเจ้าของโรงแรมเจ้าของสปาเจ้าของเสริมอาหารเจ้าของซาลอนหรือที่มีพื้นที่
ใช่ค่ะ
ไซส์ S มันจะเริ่มต้นยังไงเราจะได้อะไรยังไงบ้างนะครับพี่
ไซส์ S ก็จะมีผลิตภัณฑ์
ครับ
อย่างกลุ่ม skin กลุ่มที่ได้รับอย.ก็จะเป็นวางที่ shelf
ครับ
นะคะ อันนี้ส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกส่วนที่เหลือก็จะเป็นอยู่ในสต็อกกลาง
อะไรที่เราสามารถขายหรือจำหน่ายได้เองเราก็สามารถที่จะวางแล้วก็มีสต็อกได้เลย
ใช่ค่ะ
สิ่งใดที่อย.บอกว่าต้องปรึกษาแพทย์เราก็สามารถต่อโทรศัพท์ทางไกลไปถึงคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการปรึกษาคุณหมอทาง telemed
ใช่ค่ะ ก็จะมีเป็นที่ปรึกษาก็คือใช้สต็อกยาของทั้งโรงพยาบาลเรามี
ครับ
ค่ะ
ถ้าแบ่งเป็นหมวดหมวดฮะหมวดหมวดที่ว่ายาอะไรต่างๆที่วางเนี่ยมันมีกี่หมวดอะไรยังไงได้บ้างครับ
โอยาประเภทก็จะมีแล้วแต่ตามโรคของแต่ละคนก็เหมือนโรงพยาบาลเลยคุณก้อง
ครับ
ข้างนอกนี่เป็นหมวด skin skincare ส่วนสปา
ครับ
ยาสระผมครีมบำรุงหน้าจากธรรมชาตินะของเราเป็นเหมือนเวชสำอาง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะและเรายังมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโปรตีนกลุ่มอาหารเสริมตัวอื่นที่ได้รับอย.เป็นประเภทที่หมอไม่ต้องจ่ายก็จะอยู่บน shelf
ครับ
ที่เหลือก็จะเป็นแพทย์ทางไกล telemed design เฉพาะบุคคล สมมุติว่าคุณก้องวันนี้คุณก้องอยากเอ้ยอยากอยู่สุขภาพดีตลอดอายุขัย เราก็จะมีการดีไซน์ในการตรวจ
ครับ
เราก็จะ planning
อ๋อ
ให้คุณก้องหรือถ้าคุณก้องยังไม่ได้ตรวจเราก็จะส่งคนไปเก็บปัสสาวะบ้างตรวจ ดี เอ็น เอ บ้างหรือตรวจเลือดบ้างแล้วก็เข้าไปในระบบซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ทำตลาดในบริเวณของโซนนั้นได้ค่ะ
ครับ สินค้าแต่ละอย่างเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่ารับรองได้หรือเปล่ามีอย.ไหมถูกต้องทำการแพทย์หรือเปล่า
สินค้าของเราจะต้องผ่านทีมคณะแพทย์ถ้าสินค้าในการเรื่องเครื่องสำอางหรือส่วนอื่นเราจะมีทีมนักวิจัยของเราก็จะเน้นเรื่องธรรมชาติแล้วก็อยู่ที่ปัญหาของผิวอย่างพวกสกินแคร์อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเป็น
ครับ ครับ
solution ว่าสำหรับผิวที่เป็นสิวนะริ้วรอยก็จะแยกประเภทอย่างยาสระผมเราก็จะเป็นยาสระผมที่ลดการหลุดร่วงลดการอักเสบอย่างเงี้ยค่ะก็จะแต่ละส่วนก็ต่างกัน
ครับ ครับ อันนี้สำหรับอะไรครับ
ยาสระผมค่ะอันนี้ยาสระผมยาสระผมของเราสระได้ทุกวันเพราะมาจากธรรมชาติ
ครับ
ของเราตัวนี้ทำไมเราใช้ ซี บี ดี คือยาสระผมส่วนมากนะจะต้องมี chemical
ครับ
แต่ตัวนี้เราใช้เป็นสารธรรมชาติแล้วลดการอักเสบลดการอักเสบก็คือทุกอย่างเลยปัญหาของการอักเสบแล้วพี่นะต้องทำสีผม
ครับ ครับ
พอทำสีปุ๊บมันก็ต้องคันอันนี้ช่วยลดการคันลดการหลังทำสีผมได้เห็นชัดมากเลย
ครับ ขวดนี้กี่บาท
ขวดนี้ สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาทมีส่วนผสม ซี บี ดี นะครับอันนี้ยาสระผมอันนี้อะไรอันนี้อะไรอะไร
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำตบค่ะ
ฮะ
อันนี้เป็นโทนเนอร์ของการบำรุงผิวให้กระจ่างใสใช้แล้วก็ลดเม็ดสี
ฮะ ครับอันนี้อะไรอันนี้อะไรอะไร
อันนี้เซรั่มค่ะ
อะไรที่ฮิตมีทุกอย่าง
ทุกอย่างเพราะฉะนั้น ยี่สิบ กว่า เอส เค ยู ของสกินแคร์คุณก็เป็นเจ้าของร่วมกับเราไปด้วยนะคะแล้วยังมีตัวส่วนอื่นผลิตภัณฑ์ส่วนอื่นที่ของ
ครับ
panacee ในด้านโปรตีนหรืออาหารเสริมตัวอื่นแต่ส่วนมากเราจะเน้นเรื่องแพทย์สั่ง
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนนะคะเราไม่ใช่มาถึงแล้วอุ้ยคุณอยากกินอะไรก็ได้
นี่คือสิ่งที่แตกต่างจากที่อื่นเรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาให้คำปรึกษาด้วย
ใช่
telemedicine
ใช่ค่ะ
ครับโอ้โหนี่ ซี บี ดี เลยนี่
อันนี้ ซี บี ดี อันนี้ของที่เราใช้อยู่ประจำอยู่แล้วนะคะอันนี้ช่วยการนอนลดการอักเสบอันนี้ผสมเมลาโทนินต้องแพทย์จ่ายเท่านั้นค่ะ
ครับ อันนี้คนละ สองพัน กว่าบาทไม่ได้หวังมากขอขายสักเดือนละสัก
ใช่ค่ะ
ห้าพัน ขวดแล้วกันเนาะสาขาผมนะ
ใช่สาขาเพราะว่าเวลาโรงแรมหรือสถานที่ที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยต่อวันนะคะอย่างที่เราก่อนที่จะมาทำแฟรนไชส์นะคะเรา test กับโรงแรมในเครือเราก่อน
ครับ
อย่างโรงแรมของพี่พัทยาคนเข้าก็ประมาณเฉลี่ยเป็นเดือนละพันกว่าคน
ครับ
รายได้ก็ขายอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่รีกลับมาใช้ก็เดือนละ ประมาณสองร้อยก็จะโตขึ้น
อ๋อ
เรื่อยๆ
ถ้าธุรกิจของเรามีคนเข้ามาพันคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสองร้อยถ้าหนึ่งคนใช้คนละ
ขั้นต่ำ
สองพัน สิบคนก็ สองหมื่น ร้อยคนก็ สองแสน ก็ประมาณ สองแสน ประมาณ สี่แสน
ใช่ค่ะต่อเดือน
ประมาณนี้นะ ต่อเดือน
ที่เพิ่มแล้วที่สำคัญเขาใช้ดีแล้วเขาไปบอกต่อญาติอีกบอกต่อเพื่อนอีกแล้วกลับไปบ้านใช้อยู่ก็จะสะสมขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เดือนนี้สี่แสนเดือนนี้ก็จะแปดแสนก็จะโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ เพื่อนๆถามผู้ชมถามมาก่อนว่าพี่หมวยทำอะไรมาก่อน panacee ทำอะไรมาก่อนเราถึงมาร่วมทำสิ่งนี้กันครับ
panacee เนี่ย ถ้าเรื่อง anti aging อ่ะเขาเป็นผู้นำด้าน anti นี่มา สิบสี่ ปีที่แล้ว
ครับ
พี่เนี่ยเป็นลูกค้าเข้ามาก่อน
ครับ
เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วพาพ่อไปรักษาที่เยอรมันโรคสะเก็ดเงิน
ครับ
พี่เลยสนใจด้านนี้แล้วก็เป็นผู้ใช้มาตลอด ยี่สิบ ปี แล้วมีความเชื่อมั่นด้านนี้มาก แล้วเทรนด์ของโควิดมันทำให้คนเข้ามาในระบบนี้
ครับ
เร็วขึ้น panacee เป็นผู้นำด้านสเต็มเซลล์ในทั้งเยอรมัน ในจีนของเราเป็นต่างชาติรายแรกที่รัฐบาลจีน support
ครับ
ด้านโรงพยาบาล anti aging และสเต็มเซลล์ประเทศไทยเราก็จะมีที่นี่สาขาที่ติดรถไฟฟ้า แล้วก็มีโรงพยาบาล และมี wellness ที่เขาใหญ่ จากเราทำสิ่งนี้ประสบการณ์ของผู้ป่วยแล้วคนไข้ที่มาดูแลกับเรา ก็เรามองว่าองค์ความรู้ตรงนี้เราอยากจะถ่ายทอดไปถึงเพื่อนๆที่ต้องการทำ wellness แล้วก็ต้องการเพิ่มขยายสาขา และเราก็จะได้ขยายทีมงานไปด้วย
ครับ
ขยาย partner ไปด้วย แล้วสิ่งที่สำคัญเรามารู้ว่าตอนนี้การตลาดด้านการท่องเที่ยว เราทำแพลตฟอร์มเรื่องการท่องเที่ยว แล้วติดต่อ agent ในการที่จะหานักท่องเที่ยวทั่วโลกมา
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งสำคัญเราต้องจับมือกันกับทีมที่มีอยู่ในประเทศ ถ้าเราจะเป็น Medical Hub สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือเราต้องเป็นคนไทยต้องรู้เรื่องนี้ก่อน
ครับ
ก็เราใช้การที่มีเทคโนโลยี มีเรื่องออนไลน์การสอนพวกนี้สามารถเชื่อมต่อเพื่อลดต้นทุนได้ค่ะ
พี่หมวยครับ สุดท้ายใครที่เหมาะจะร่วมเดินทางพร้อมกับโปรเจกต์นี้ของพี่หมวยบ้างครับ
ก็แทบทุกคนเลยแต่เราอยากจะเป็นเหมือนว่าคนที่มีร้านขายยาอยู่แล้ว คลินิก skin อยู่แล้วสปา ร้านทำผม โรงแรม อันนี้ก็จะต่อยอดเขาได้เร็วขึ้น
ครับ
แล้วแต่ว่าทุกคนเอ๊ะอยากทำบางคนก็อยากจะทำด้านนี้เพิ่มก็สามารถเข้ามาได้นอกจาก ห้า ธุรกิจหลักกลุ่มนี้ค่ะ
พี่หมวยครับ ขอเป็นความรู้ครับ เวลาร่วมโปรเจกต์กับพี่หมวยเนี่ยเราก็จะมีคุณหมอมีแพทย์ที่มาอยู่ใน telemed ให้พวกเราได้ปรึกษานะครับ นั่นหมายความว่าแพทย์ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณกี่คนครับ แล้วเราจะสามารถใช้บริการแพทย์มาเป็นที่ปรึกษาให้เราได้พอเพียงขนาดไหนครับ
คุณก้องเฟสแรกของเรานี่แพทย์จะยังไม่เยอะมากประมาณ สองร้อย กว่าคนนะคะ เฟสแรกของเราก่อน แล้วที่เหลือเราก็จะอบรมกลุ่มแพทย์เพิ่มเติม เพราะว่าของเราเป็นการจ่าย supplement วิตามิน เราก็จะมีการอบรมเพิ่มขึ้น เราตั้งเป้าว่าภายในปี หกหก เนี่ยอย่างน้อยต้องมี หนึ่งพัน คนที่จะเข้ามาเพื่อ support ทีม partner เราค่ะ
ความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิตคุณจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณตั้งเป้าว่าจะต้องเป็นเลิศในสิ่งที่ทำให้ได้ ไบรอัน เทรซี่ ช่วงนี้ตามคุณก้องมาฟังแนวคิดของผู้บริหารหมื่นล้านกับโปรเจกต์ของอุตสาหกรรม Health and Wellness ที่ panacee ได้ทำขึ้นมาเพื่อคนไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
พี่หมวยครับในวงการของ anti aging เนี่ยแล้วก็ wellness เนี่ยพี่หมวยก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งของประเทศก็คือว่าผู้ที่ริเริ่มก่อนใครแล้วก็ทำมาอย่างยาวนานแต่ขอเรียนถามอีกทีครับพี่หมวยอยู่ในวงการ anti aging แล้วก็ wellness เนี่ยมานานขนาดไหนครับ
ถ้าเป็นผู้ใช้ก็ ยี่สิบ ปี
ครับ
นะคะ แล้วก็ไปเปิด สาขาที่จีนนี่ก็ประมาณ หก ปี
ครับ
ตอนนี้ก็คือนุสาสิริมหาชนนะคะ เข้ามาถือที่นี่ทั้งเยอรมันและไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทั้งหมดเราก็จะมีทั้งเยอรมันจีนและประเทศไทย ทั้งหมดเรามี หก แห่ง
ครับ
นะคะ เรามีทั้งหมวด wellness หมวดคลินิก และ หมวดที่เป็นโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วถือว่าเรา เป็นผู้นำครบวงจรด้านนี้
ครับใช้คำว่าหลายพันล้านบาทได้ไหมครับ
อ่าหลายพันล้านบาทนะ
หลายพันล้านบาทนะครับต้องเรียนถามพี่หมวยฮะอะไรคือสิ่งที่หมวยเชื่อมั่นในธุรกิจของ wellness แล้วก็ anti aging ที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยแล้วก็ประเทศใกล้เคียงแบบนี้ครับ
พี่ได้ทำงาน research ไปแล้วเหมือนประเทศไทยเป็นหนึ่ง company ของพี่อะเอ้ยถ้าเราจะชนะคู่แข่งได้เราจะทำอะไรดีสำหรับประเทศไทยช่วงโควิดที่ผ่านมานะถ้าเราจับมือกันด้านประเทศไทยว่าใครจะมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยจะอายุยืนตลอดอายุขัย
ครับ
concept แบบนี้แล้วเราเชื่อมโยงไปหมดเลยทั้งโรงแรมทั้งคลินิก training แพทย์
ครับ
เราจะเป็นประเทศที่เป็นถือว่ามหาอำนาจด้านสุขภาพของโลกได้แล้วเราไปได้ไม่ยาก
ครับ
หมอเราเก่งมีความพร้อมเติมเรื่อง anti เข้าไปในการดูแลคนไข้เพิ่มอีกนิดนึงเรามีบริการด้านการแพทย์ที่ดีอยู่แล้วมีโรงแรมมีวิวบรรยากาศที่สวยนักท่องเที่ยวจะเปลี่ยนหมวดเลยนะคุณก้องจากคนที่มา spend น้อยๆตอนนี้ต่อหัวจะสูงขึ้น
ครับ
และเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะ เราเสริมเข้าไปนิดเดียวเพราะเราพร้อมหมดแล้วคุณก้อง
ครับ
เราพร้อมมากวันนี้เหลืออย่างเดียวเราต้องจับมือกัน
ก็
สิ่งนี้ที่พี่มีคือองค์ความรู้มีดูแลคนไข้มาเป็นหลายๆหมื่นคนเธอรู้ไหมว่าทำไมพี่ได้ไปเปิดที่จีน
เพราะอะไรครับ
เพราะคนไข้ผู้ใหญ่ประเทศจีนมารักษาที่เรา แล้วหายจากโรคที่เขาบอกว่าไม่หายแล้ว เขาเซอร์ไพรส์มากแล้วเขาก็ชวนพี่ไปเปิดประเทศจีน offer ทุกอย่างคุณก้อง
ครับ
ให้โลสร้างโรงพยาบาลให้พี่ แล้วก็บอกว่าหมอสามารถเอาหมอต่างชาติเข้ามารักษาโรงพยาบาลพี่ได้
ครับ
สามารถเอายาที่ได้อย.เยอรมันไทยเข้ามารักษาในโรงพยาบาลพี่ได้เขา offer พี่ดีมาก
ครับ
ก่อนโควิดนะคุณก้องพี่คิดว่าพี่จะเปิดทุกเมืองในจีนละ
ครับ
แต่ดีว่าโควิดให้พี่สามปีกลับมาอยู่ประเทศไทยและพี่รู้สึกว่าเอ้ยพี่เป็นคนไทยพี่อยากทำสิ่งนี้ในประเทศไทยให้แข็งแรงก่อน
ครับ
แล้วค่อยไปเชื่อมต่อตลาดทั่วโลกมาไทยก่อน
ครับ
และจะสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอย่างมั่นคงพี่เชื่อว่าเมื่อ wellness มาการท่องเที่ยวมา รายได้ทุกอย่างมาด้วย ค่าหัวพนักงานเพิ่มขึ้น
ครับ
เวลามา wellness ห้องพัก ไกด์อาหาร การกิน อันนี้มันเกิดขึ้นได้ โดยไม่ได้ยากเลยประเทศไทยเนี่ย ถ้าเรามองว่าเรา X ด้าน wellness เข้าร่วมกันเนี่ย พี่ว่าได้เงินต่างชาติมหาศาล
ครับนี่คือโอกาสของพวกเราทุกคนและนี่คือความสามารถของคนไทยที่มีแตกต่างจากที่อื่นและถ้านี่คือโอกาสที่กำลังจะเกิดขึ้นพวกเราเองที่ยังไม่ได้อยู่ธุรกิจนี้สามารถเข้ามาร่วมยังไงได้บ้างให้พี่หมวยช่วยต่อยอดกันไปอีกครั้งได้ไหมครับ
จริงๆนะธุรกิจนี้ที่เราคิดโมเดลไว้นะทุกคนที่เข้ามาเราพยายามคิดยังไงให้เขาแบบลงทุนน้อยที่สุด เพราะทุกคนบาดเจ็บจากโควิดมาแล้วคุณก้อง จะทำยังไงดี เราบางทีเนี่ยโมเดลเราเพิ่มแค่สามแสน สามแสนนี่เรายังไปหาวงเงินให้อีกนะ
ครับ
เราไปหาสินเชื่อให้ด้วย เพราะเราคิดว่าทุกคนบาดเจ็บมาแล้วอุ้ยอาจจะไม่มีเงิน เรามองว่าจะทำยังไงให้เขาลงทุนน้อยสุด และได้เข้าในสู่ธุรกิจนี้ อันนี้ตอนโมเดลที่พี่คิด
ขอย้ำอีกทีฮะธุรกิจนี้ที่เกี่ยวกับ Wellness Anti-Aging มีโอกาสเป็นโอกาสของคนไทยมากน้อยเพียงใดครับ
มีโอกาสไม่ใช่มากน้อยเพียงใดมีโอกาสแล้วและร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องทำ
ขอความมั่นใจครับขอคำเชิญชวนไปยังผู้ที่สนใจอยากจะก้าวเข้าสู่ธุรกิจนี้แต่ยังไม่เคยคิดมาก่อนเพราะว่าอาจจะดูไกลตัวแต่วันนี้ทาง panacee และพี่หมวยเปิดรับ Business Partner ที่สามารถร่วมธุรกิจนี้แล้วครับขอความมั่นใจกับพวกเราครับ
เราเชื่อว่าตอนนี้พวกเราจับมือกันที่จะเป็น wellness แห่งโลกได้ อันนี้จากประสบการณ์นะคะ ยี่สิบ ปีมาจากเป็นผู้ใช้ แล้วมีประสบการณ์ลูกค้าหลายหมื่นคนของ panacee วันนี้เราจะเชื่อมต่อธุรกิจเราสู่เพื่อนๆทั่วประเทศไปด้วยกันค่ะ ต้องจับมือไปด้วยกันค่ะ
ครับและนี่คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นเพราะทุกคนรู้แล้วว่านักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นผู้คนต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นหลายคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยหาหมอให้น้อยที่สุดป้องกันมากกว่ารักษาและนี่คือโอกาสของพวกเราแล้วก็ต้องขอบคุณพี่หมวยมากๆนะครับ
ขอบคุณพี่ก้องมากค่ะ
ครับ
เพราะโอกาสของการประสบความสำเร็จที่นักธุรกิจทุกคนมี ล้วนมาจากการที่เห็นโอกาส แล้วรีบไปคว้ามันให้ได้ เพราะไม่เช่นนั้น โอกาสที่เข้ามาอาจจะหลุดหายไป เมื่อได้มาแล้วคุณจงมุ่งมั่น และพยายามอย่างสุดกำลัง เพราะเราเชื่อว่าสักวัน ความสำเร็จแบบนั้นก็จะเป็นของคุณได้ อย่างแน่นอน อายุน้อยร้อยล้าน The Special สิริยา เทพเจริญ การทำธุรกิจควรทำให้สนุก และมีการฝึกความคิดสร้างสรรค์ ริชาร์ด แบรนสัน